Satu, dua, tiga.
ขอเขาถ่ายก่อนแป๊บนึงได้ไหมอะ
ได้ครับ
เนี่ยภาพบรรยากาศ เนี่ยรูปเราไปต้อนไป ไอ้นี่พี่บินนะ นี่คือพี่บินนะ
ดูไปก็ขนลุก
ไม่ถึงอะแต่สิ่งที่แบบโอเคก็คือว่าเราขึ้นจากนี้2 ชั่วโมงไปปุ๊บก็คือถึงกรุงเทพไงมันไม่ต้องแบบ <laughs> ขับรถจากเบตงไปอีก 4-5 ชั่วโมงแล้วก็ไปขึ้นเครื่องอีกชั่วโมงครึ่งแล้วก็กว่าจะถึงอีกอะไรอย่างเงี้ยคือก็ยังยืนยันว่าอยากให้มีกลับมานะ คืออยากบอกแบบ พ่อบ้านพ่อเมืองหรือคนที่ดูแลว่า เฮ้ยชาวเบตงเขาไม่ได้อยากได้แต่สนามบินเขาอยากได้เครื่องบินด้วยเครื่องบินที่บินได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบราคาแบบโอ้โหไม่แบบโอเวอร์ด้วยอ่ะคือ โอ้โหไม่ใช่แบบไปกลับเกือบหมื่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ไหวไงแต่ถ้าแบบไปกลับสัก 5-6 พันอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าคนก็รับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือฝากไปถึงรัฐบาลอ่ะเนาะว่า ชาวเบตงอ่ะไม่ได้อยากได้แค่สนามบินไม่ได้ว่าอยากให้ท่านมาสร้างสนามบินแล้วให้กรุ๊ปทัวร์แบบไปยืนถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากได้สนามบินอยากได้เครื่องบินอยากได้เที่ยวบินที่มันบินได้จริงๆที่มันตอบโจทย์คนเบตงที่จะต้องเดินทางใช่ไหมคะกว่าจะไปกรุงเทพเนี่ยต้องเดินทางจากเบตงไปหาดใหญ่ 4-5 ชั่วโมง ถ้ามันมีที่เดียวจบที่เบตงเนี่ย จะขอบคุณมากแล้วก็ ไม่ต้องต่อเติมไม่ต้องทำอะไรให้มันเปลืองงบประมาณอะไรมากมายไปกว่านี้เนาะขอสิ่งที่มีอยู่เท่าที่มีอยู่เนี่ยทำให้ดีแล้วให้มัน work ที่สุดนะคะชาวเบตงนะคะจะขอบพระคุณมากเลยค่ะท่านรัฐมนตรีทุกท่านค่ะ
อ๋อที่สายการบินที่จะ ตกลงว่าที่จะมาบินให้กับทางเบตงอะนะครับก็จะบินระหว่าง หาดใหญ่เบตงที่ตอนนี้ที่มีสนใจอยู่แล้วก็ กำลังจะเริ่มต้นบินได้ก็ช่วงประมาณต้นปีหน้าก็คือสายการบินแลนดาร์นะครับ แต่ว่าจะเป็นสายการบินประมาณ19ที่นั่งแล้วก็12ที่นั่งนะครับ ตรงนี้ถ้ามาได้ซึ่งจริงๆตอนนี้เราไม่หวังที่จะให้บินแล้วเราตั้งแต่กรุงเทพมาเบตงแล้วเพราะว่าต้นทุนก็สูงแล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบินจะแพงเพราะเราจะนั่งพวกเครื่องบินไอพ่นเลยพวกนี้ลงทางสนามบินหาดใหญ่แล้วก็จากหาดใหญ่มาเบตงมันจะสะดวกกว่าการที่จะรอว่าจะต่อรันเวย์หรือว่าขยายรันเวย์เนี่ยซึ่งจริงๆแล้ว EIA ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ผ่านนะครับ ก็คงต้องใช้เวลาอีกนานนะครับถ้าขยายรันเวย์เป็น 2,500 เป็น 2,500 นี้ถ้าไม่ผ่านก็จะลดเหลือ 2,100 ซึ่ง 2,100 นี้ก็ เครื่องบินที่ไอพ่น180ที่นั่งก็สามารถลงได้นะครับแต่ว่าตรงนั้นใช้เวลาเยอะเราเลยคิดว่า เราช่วงเวลาประมาณ 7-10 ปีตรงนั้นน่ะเรา ไม่อยากจะให้สนามบินตรงนี้มันร้างนะครับก็เลยได้คุยกับทางก็ได้ประชุมร่วมกับทางสภาพัฒน์ นะครับแล้วก็ทางปลัด รองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้คุยถึงเรื่องนี้ พยายามช่วยผลักดันให้ว่า เครื่องเล็กบินจากหาดใหญ่มาเบตงก็สามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งที่เขาไม่อยากผ่านในพื้นที่ที่ เขารู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยนะครับหรือว่า ใช้เวลาเดินทางยาว นะครับเขาเลยยอมนั่งเครื่องบินจากหาดใหญ่มาเบตงซึ่งใช้เวลาประมาณ 20-25 นาทีก็ถึงแล้ว ก็อยากจะให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องหรือว่าหน่วยงานรัฐช่วยกันผลักดันตรงนี้ ซึ่งนักท่องเที่ยวตรงนี้ที่จะมาตรงนี้ยังมีอีกเยอะเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ เขาเรียกว่าสูงอายุนะครับเขาไม่อยาก นั่งรถยาวขนาดนั้นซึ่งเขาบอกว่าโอ้ถ้าฟังแล้วต้องนั่งรถแล้วก็คดเคี้ยวประมาณ 4-5 ชั่วโมงเขาบอกคงไม่ไหว ครับคนที่จะรอมาเบตงยังมีอีกเยอะครับ